แดงนี่เปลี่ยนสีใด
จ้ะใครสนใจก็ทักมาได้นะเหรียญประจำวัน
เปลี่ยนเอาสีเขียวมา เพราะว่ากับสีหมอพอดี
ทักมาได้นะครับ ทุกช่องนะครับ
ค่ะ
ที่ออกอากาศ
มีสี
นี่
ไปนะครับ
อันนี้เหรียญประ
มีเจ็ดสี
เหรียญประจำวันเกิดว่านี่คือวันอังคารสีชมพู
อ๋อ วันอังคารสีชมพูป่ะครับ
อ่า
หมอหมอเขาเข้ากัน
อันนี้มันพฤหัสโซ่นะ
วันอังคาร
วันอะไรนี่
วันพฤหัส
วันพฤหัส
แม่นบอก
แม่น
อันนี้วันพฤหัสสีส้ม
สีสีส้มนะครับพฤหัสสีส้มนะ
จ้ะ วันศุกร์สีฟ้า
วันศุกร์สีฟ้านะครับ
หัวหัวไป
นี่สีฟ้า
ว่าแต่เกวัน
อ่า
วันศุกร์สีฟ้านะ
จะใส่เสียสีงามของ
จ้าอันนี้วันวันอาทิตย์
เอามาสีส้มเอามาสี
เอาโชว์
วัน
ส้ม
ช้าๆหน่อยค่ะ
วันอาทิตย์
นี่ราศีเนี่ยราศีรับเงินแสน
วันอาทิตย์สีแดง
อ่า
วันอาทิตย์สีแดงนะครับเด้
ค่ะ
อ
อันนี้วันของเสียเอกนี่สีแดงนี่
อ๋อแต่เอเกิดวันอาทิตย์ป่ะครับ
ค่ะ อันนี้ของว่านี่ วันอังคารสีชมพู
วันอังคารสีชมพูนะครับเนาะ
ค่ะโอ้สมพ่อแม่เพิ่นสมพ่อแม่เพิ่นมักสีชมพูเนาะเมียเกิดวันอังคาร
ผู้ใด ผู้ผู้ใดว่าท่านใดๆก็โทรมาสั่งได้นะครับเด้อผู้ใดว่าท่านใดๆครับโทรมา
จ้า
อ้าวครับมาติดตามเจวันนะครับเด้อบัดนี้เด้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
จ้า
สวัสดีครับ
ท่านได้ไปคืนเงินอยู่ลอตเตอรี่กดยังบ่แล้ว
อ่า
โอ้ยสวัสดีน้ำเด้เจวันเด้
จ้า อัน โอ้ยอย่ามันบ่ได้
ได้เกือบแสน
แต่ว่ามันมันก็ซื้อไว้ตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่ปู่เพิ่นบอกแรกๆมันก็ไป ไปจองไว้ จอง จองน้ำเพิ่นไว้อันมันออกกันล่างเจ็ดหานี่เอ้ยลอตเตอรี่แฮงซื้อหลายเนาะ
ค่ะ
ลอตเตอรี่เจ็ดหาแฮงซื้อหลายหลายของอันของแม่สมพรมันก็ซื้อเก้าเจ็ดลอตเตอรี่ฝันเกี่ยวเราก็เลยเอาอายุเราหั่นล่ะ
ค่ะ
อายุแม่สมพรห้าสิบเจ็ดปี
โอ้ห้าสิบเจ็ด
จ้ากับน้ำตกที่มันบอกเห็นปะบอกพี่ดากับพี่ฝนมาไปเบิ่งน้ำตกอ่ะเหมือนเพิ่นเอาอันพะไม้เท้าพญานาคมาไว้น้ำตกกันบ่
จ้า จ้า
น้ำน่ะเป็นหนึ่งน้ำตกอ่ะมีหาสันบ่แล้วพญานาค
ครับ อ๋อ
เออห่างเจ็ดเขาตีกันอยู่เนาะมือนั่นน่ะ
เป็นหยัง พญานาคเป็นหยังเป็นเจ็ด
เป็นเจ็ด
จ้าก็ยังบอกหนึ่งหาเจ็ดอยู่พา
ลืม
หนึ่งหาเกียรตินะครับ
กันเอา
เนี่ย
เข่านะ
แม่น <laughs> ขนาดบอกอยู่พากันเอาอยู่
คลิปเขาเบิ่ง ให้มาถ่าย
เออก็พากันตีกันอยู่เนาะมือนั้น
จ้าแม่นก็พากันไปตีเราไปนับใบไม้นั่นอยู่
ค่ะใบไม้ก็สี่สิบเอ็ดเนาะ
มันก็บอก จ้าเขาก็ยังบอกว่าพญานาคเด้อพญานาคมีเจ็ดจะลืมเด้อเจ็ดนะ
โหลดโหลดน้องกันโหลดยูทูบ
บัดนี้อั่นเพิ่นก็บัดนี้เมื่อปู่เพิ่นมาอั่นส่งเพิ่นมาสูบยาเพิ่นก็ว่าเลขมีเจ็ดเด้อลูกว่าซั่นเจ็ดอยู่ไสล่ะปู่เจ็ดอยู่ห้องหนาว่าซั่นให้เจ็ดตัวเดียวแล้วเพิ่นก็ไปนะ
อืม
แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็เพิ่นก็ว่ามีผู้เฒ่า เฒ่าคักว่าซั่นมันเอ้าผู้เฒ่าก็สิเป็นเก้าตัวเนาะ
จ้า
จ้ามันก็เลยเออเล่นรักเก้าละงวดนี้อันนั้นผู้เฒ่ามันก็เอาว่าจะฝันล่ะไปไปนอนก็เลยฝันฝันได้อันสามหาเก้ากับหนึ่งหากับหนึ่งหาเก้าอันมากกับสิมากกับสิซื้อหนึ่งหากับหาเก้าอันละเพราะว่ามาก
อันอันนี้ของหวานไหมมันบ่นี่ครับ
จ้าของงวดใหม่ของ
อ๋อแต่ก็
<laughs> โอ้
ก็คือไปไปนอนฝันต่องวดนะครับ ขออนุญาตนะครับเออ
ผู้ถามมาเนาะ
จ้าฝันฝันต่องวดแล้วบัดนี้อั่น แม่ครู
โอ้ยเนาะ
แม่ครูแม่ครูกำลังตก
โอ้ยโอ้ย มันคือเฮ็ดคือเมียฝรั่งเลยมันนี่
ค่ะบ้านเลขที่เนาะปู่ว่าบ้านเลขที่ให้ให้อีนางกองก้อยนี่ไปเฮ็ดมาโตใหญ่กว่าเก่าเด้อบัดนี้ซั่น เอ้าโตใหญ่แล้วสิออกบ่ล่ะพ่อมาหามาเป็นหยังเขาสิบ่ออกโตใหญ่ตัวคนก็เห็นชัดว่าซั่น มันก็สิวนเวียนอยู่อั่น ห้าเจ็ดศูนย์นี่บ่เนาะ <chuckles>
ไม่ทายเพิ่นในฝน
เออ
ครับ
จ้า ไป
อืม
ก็นี่ล่ะว่าก็เบิ่งในอั่นพระสังกัจจายน์เนาะ พระสังกัจจายน์มันก็เห็นคือจั่งเลข คือจั่งเลขสองนี่ล่ะหลายหลายเดะ
จ้า
เลขสองในโตเพิ่นน่ะหลายแหมในทั้งอยู่หน้าผากอยู่หน้าผากเดียวเป็นเห็นคือสองศูนย์นี่ล่ะหม้องหม้องหม้องนี้เนาะแต่ว่าหม้องหม้องตาเพิ่นนี่สิเห็นเป็นคือจั่ง เบิ่งจั่งหนึ่งอะ คือเลขหกคือเลขหยังนี่ล่ะแต่ว่าสิไปเบิ่งคักคักล่ะงวดนี้
อ๋อ ไปเบิ่งไอ้เนาะมื้อนี้
แต่ว่าเบิ่งเบิ่งหม้องหม้องตานี่คือจั่งเลขหกแปดเดะ
อืมจ้า
แต่ว่าหัวปู่ชีปะขาวก็เก้าแปดเนาะ
จ้า
จ้าเดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวก็ไปสอบถามแม่ครูเพิ่นเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะจ้า
จ้า อาค่ะจะพาไปสอบถามแม่ครูดูอีกนะคะ
แต่ว่ามีเลขสองพร้อมจังซี่นะ
เออเอาเพิ่นมีแอวอยู่ติภาษา คือเว้าบ่สิวแท้
เพิ่นบอกมาว่าจังซั่น
นั่นล่ะ นั่นล่ะจังไปเบิ่งนำกันเนาะจักหน่อยก็จังออกไปเรื่องดาพารวยเสียเอกพารวย
จ้า
เจ๊แตงโม พารวยกับพ่อใหญ่หยองก็คือยิ้มแล้วรวย
จ้า
เรื่องดาทั้งฝน
โอ้
จ้า
หอมหวนกับพารวย
มื้อนี้แม่คู่ แม่คู่งามเป็นพิเศษเลยครับมื้อนี้
เพิ่นน่ะเพราะว่าเปลี่ยนสไตล์ไม่จำบ่ได้เด้
งามเนาะเต็งออกมาตื่นเลย
ค่ะ
แม่ครู่ได้ครับเด้อ
มาปีใหม่ครับเด้อ
แต่ว่าแม่ครู่ย่างไปจังสิเห็นหุ่งบ่เห็นเลย
อย่าหลงนะครับนี่คือแม่คู่หอมหวนนะครับเด้อ
แม่คุยเพียเป็นพออมื้อนี้
นี่ครับ เออพออแล้ว
เออ เพราะว่า
นะครับมาสวมใหม่
เอาเพราะว่าเขาจะว่าแม่ครู่
ออกเออ
ไปไสก็จำได้ไปตลาดก็จำได้ว่าซั่นบัดนี้อั่นอันนาคไงได้ว่าแปลงร่างลองมองดูแปลงร่างว่าซั่นว่าซั่นได้โยโยโยลองมา
ก็ได้สวยจ้ะสวยสวยแม่ครูสวย
เดี๋ยวจังไปเบิ่งแล้ว เออเดี๋ยวจังพาไปเดี๋ยวสิพาไปรูปอืมพาไปรูป
ค่ะค่ะ
ครับครับ
ใจเย็นๆค่ะค่ะ
วันนี้ชุดงามชุดไหมอะจ้ะ
จักหน่อย
เอามื้อนี้เพิ่นก็ซื้อชุดมาฝากอยู่มื้อเนี่ย
ครับ
อืม
เพิ่นซื้อเพิ่นบ่แม่นซื้อชุดมาฝากเพิ่นตัดมาฝากคุณแม่อิหยังก็ละเกียบกับมาหาหิ่งเอามา
อยู่กาฬสินธุ์แม่
เออจากกาฬสินธุ์ว่าซั่น
อืมจ้า
สุดนี้ผู้ได้ตัดให้ครับแม่คู่คืองามแท้
เยี่ยมยามถามข่าวอันนี้สูตรนี้บ่ค่ะสูตรนี้ก็ทางอันนี้ล่ะค่ะทางโนนสะอาดเพิ่นตัดมาให้คุณ
โอ้งาม งามครับ
จ้า
แม่
งาม
คุณแม่หยังน้อลืมชื่อเราอีกล่ะ
จ้า
ให้ว่าหลายคุณแม่แล้วก็เลยจำคุณแม่บ่ได้
อืม
กระเป๋าแท้กระเป๋าเดี๋ยวแม่คู่ได้มาใส่คือส่งแพงแท้
หลายผู้หลายคน ค่ะกระเป๋ากระเป๋าเพิ่นก็ฝาก
อืม
อืม
คือมืองุ้มไว้คือส่งแพงแท้สะดอก
สังเกตหมดเนาะผู้ทายก็ได้
<laughs>
เออ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซีมันซื้อมาฝากอืมหลายอย่าง
ครับ ครับโอ้ส่งส่งกระเป๋ากับส่งแม่ครู่สิเถือกใจนะครับเด้อ
จ้า
ไปใช้ไพ่ไปเมื่อนั่นล่ะเอฟ
ให้ดีดีดอกกระเป๋าครับให้ดีอยู่
ซี
ครับ
ฝากหลายใบใบน้อยก็มีใบใหญ่ก็มีใบเพิ่นพักมาใหม่ก็มี
จ้า
มื้อนี้เพิ่งฮอดมื้อวานนี่แหละค่ะ
ครับ ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับ
เดี๋ยวจังไดจังติดตามเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้า
ค่ะ
ผมสวัสดี
จ้า
สวัสดี
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แต่คือคือคำว่าตัดตัดสองตัวเป็นเป็นเก้ายังก่อนครับ
แมนตัดใส่สองตัว เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าสาม
เก้าสาม
เอาเก้าสองน้ำจ้าเก้าสอง
เก้าสองเนาะ
จ้าแล้วก็ที่นี่ เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสองเก้าสามเก้าห้า
กินกวนเลยเขาว่ากันนำ
เอ่อเก้าสี่ เก้าแปด
เออ ตรงใจนะเอาเก้าแปด
เก้าสี่
เก้าแปด
เก้าแปดนะครับก็คือให้รูดเก้าอย่างเดียวนี่นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะอีกอีกนึงก็เพิ่มเก้าหกเข้าไป
อันนี้คืองวด
ให้เลือกเอา
อันนี้คืองวดจะถึงนี่เนาะจ้ะ
จ้างวดนี้เล่นแค่นี้เล่นคือคือเล่นแล้วเก่าสิมีแค่เก่าแค่นี้
จ้ะ
อืม ก็เก้าหก
จะเฮาเลือกเอาว่าปูเราสิเว้าตรงอันใดส่วนมากปูเราสิมักเว้าตรงเก้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าเก้านี่ล่ะ กับบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์เนาะ
จ้ะ
ห้าศูนย์มันยังบ่ห้าศูนย์อาจสิว่าออกศูนย์ห้าก็ได้เพราะว่างวดต้องหันเฮานำหาศูนย์หลาย
โอ้มันโหลดยูทูบแล้วมัน ค่ะ
ยูทูบ ไอ้หยิบเอาตรงนั้น ก็ต้องทอดเนี่ยมัน เบ้ยบ่ต้องทอด
เพราะว่า ปู่ให้ให้ไป ไอ้อิหยังก่อไปไหว้พระสังฆจายบ่ ให้ไปแต่งขันห้า แต่งขันห้าขันห้านี่ไว้ข้างหน้าแต่งขันห้า ย่างอ้อมสามรอบ
จ้ะ
ก็หาสามเนาะก็ตรงของมันล่ะสามหาที่มันฝันเนาะ
จ้ะ
แล้วอัน อยู่อันอยู่ข้างหลังเพิ่นก็คือสามสามมีแต่เลขสามนะไปไปเบิ่งต้นตะเคียนเมื่อวานนี่ก็สามหาคือกัน
อ๋อ จ้ะ
อ๋อไปเบื้องต้นตะเคียนกับสามหา
จ้า สามหาคือจังสามหาศูนย์สามหาอย่างนี้ล่ะ เอฟ ซีมันก็เบิ่งตะต่างคนต่างเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ อืม
นี่กินเขาอยู่
นะครับ
แป๊บนึงนั่งรถแม่
เป็นแนวทางของคุณเจวันนะครับ ที่
ค่ะ
ที่ที่ฝันนะครับ
ในใจก็มากนี่ล่ะ
แต่คือ มากมากตัวไหนเป็น เป็นเป็นพิเศษเนาะครับอยู่ในที่
มากพิเศษ
เอ่อเป็นพิเศษบ่ที่ ลวดเก้ามานี่มีมีตัวใดที่มากเป็นพิเศษบ่
ก็มัก ห้าศูนย์เก้า
ห้าห้าศูนย์เก้านี่เนาะก็คือ
กับ จ้ากับหนึ่งห้าเก้า
ห้าศูนย์เก้ากับกับหนึ่งห้าเก้านี่ อันเลขเลขสามตัวนี่นะครับที่ที่มาเป็นพิเศษก็คือ
ค่ะ แม่นค่ะแม่นค่ะ
ห้าศูนย์เก้ากับหนึ่งห้าเก้านะครับ
วันมันก็สิไปกลับเอาคือกันล่ะจ้าว่าก็สิไปซื้อ ซื้ออั่นลอตเตอรี่จองลอตเตอรี่ไว้แล้วก็สิสั่งห้าเก้าศูนย์เก้า แล้วก็ หนึ่งห้า
อื
แล้วก็ห้าศูนย์จ้ะแล้วก็ห้าศูนย์นี่ล่ะ
ครับ
แล้วก็ห้าศูนย์
ห้าศูนย์เก้าศูนย์
นะครับท่านผู้ชมห้าศูนย์
ห้าเก้าหนึ่งห้า
อื
อืมอ่า
จ้ะ
ม
มักกับไปซื้อไปจัดไปครับเซเว่น
ก็คือ ครับ ล่องล่องไปจัดเอานะครับล่องไป
เพราะว่าปูปูเว้ามือนี่
เอามากับเจวันก็ซื้อได้ครับผม
วันก็สิไปเขียนไว้ แต่ว่ามือมือแรกอะวันก็เขียนไว้แล้ว เพราะว่าวันเขียนไว้ ไปเบิ่งในวันที่ยี่สิบที่วันเขียนไว้ถือทั้งบนทั้งล่างทั้งหน้าสามตัวเลย
จ้า จ้า
อันสมมุติสิอยู่เทิงหอเพราะว่าวันสิจดไว้ตลอดยามปู่เว้าหยังว่าสิ
อืม
ครับ
คือจั่ง เป็ดปู่ว่ามื้อนั้นกินพ่อกินเป็ด เป็ดสองตัว
อืม
เป็ดสองตัวเป็ดตายผูกคอตาย มื้อวานมันก็ได้ต่างประเทศเนาะสองศูนย์มันตีแปดสองศูนย์
อืม อ๋อ
จ้า
เพิ่นก็พากันไปซื้ออยู่เจวันเอ้าเจวัน
ครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดคนก็ถือ
ออกศูนย์สอง หนึ่งเจ็ดเพิ่นก็ถือเพราะว่า หนึ่งเจ็ดปู่ว่าอีหยังก็วันที่สิบเจ็ดให้นั่งน้องเบส
อืม
เอาเนาะเอาต้นเงินมาถวายพ่อวันที่สิบเจ็ดว่าซั่น ก็ไป ต่างประเทศเนาะออกต่างประเทศออกตั้ง ต่างประเทศเมื่อวานนี่เนาะ
อืม
ออกสิบเจ็ด
ครับ
อ่า นั่นล่ะ
ก็ ขอขอบคุณนะครับแนวทางจากเจวันนะครับที่ให้ในเมื่อนี้นะครับเนาะก็
ค่ะ จ้า
ลองนำไปเสี่ยงโชคเบิ่งนะครับเพื่อมันเข้านะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวใกล้ๆมื้อเดี๋ยวว่าสิมาย้ำให้อีกเทื่อนึง
ครับผม ครับแล้ว
จ้า
เดี๋ยวว่าสิจดก่อนแล้วก็มาเบิ่งว่าอันใดที่ปู่เว้าเว้าดูที่สุด
ไกลๆครับ
แล้วก็เป็นปัญหาที่ที่น่าจะเป็น
ครับ
เพราะว่างวดว่าหั้นก็บ่ได้ออกมาเว้าเนาะบ่ได้มาตีให้เพิ่นฟัง
ครับ ครับ
แต่ตีอยู่ลางคนก็ลืมไปแล้วจั่งซี้นะมันบ่ได้มาย้
ครับ
ขนาดเขาตีน้ำ
ครับ
ำมื้อมื้อนั้น
ตีอันนั้นก็ยังลืมเนาะ
บ่มื้อ มื้อคืนตอนเช้าของวันที่เท่าใดก่อนที่หนึ่ง
จ้า
ครับ
ก็ให้แต่งขันห้าเด้
อืม
ขันห้าใส่ค่ายสิบเจ็ดบาทนั่นเด้
อ๋อครับ
จ้า
ครับ
ปู่ก็มาย้ำให้
เออ
ขันห้าใส่ค่ายสิบเจ็ดบาท
จ้า
คืนของวันที่คืนของวันที่สามสิบเอ็ดปู่ก็มาเว้าว่าจะเขียนเขียนให้ปู่ปู่
อ๋อครับ
จ้า
ว่าสิไปส่งแม่สมพร เหมือนพญานาคตัดหน้ารถเพิ่นเนาะพญานาคเอาไว้ใส่ละพ่อเนี่ยเอาไว้ข้างหน้า
จ้า
สิไปส่งนางสมพร
อืม
บ่บ่กลับเด้สิร่วมไปกองฉลากเลยนะ
ครับ ครับ
จ้า
บ้านนางสมพรก็บ่ไกลดอกพอ ไปก้าวเดียวก็ฮอด
ครับ
จ้า
มันก็เลยเขียนเจ็ดเก้าหนึ่งไว้
จ้า
อืม
ว่าสิขึ้นใส่ผ้าให้ปู่เบิ่งว่าเพิ่นแล้วบ่เอาให้
อืม
ถามปู่ให้นะ
ครับ
ก็อยู่ในใจแล้วนี่ก็โอ๊ยสิหาซื้อเลขไสน้อเจ็ดเก้าก็สิหาซื้อได้น้อสั่งลอตเตอรี่เพิ่นสั่งลอตเตอรี่เพิ่นไว้แล้วเหลืออยู่เจ็ดใบแล้วสั่นก็เลยได้ลอตเตอรี่เจ็ดเก้าน่ะ
เออ อืม
ครับ
จ้าเจ็ดใบแล้วก็ได้อยากไปโฟกได้สามตัวนาอีกอันสามศูนย์สองอีกใบหนึ่ง
จ้า
ก็ไปขึ้นเงินนำเพิ่นน่ะอยู่ร้านลอตเตอรี่อ่ะค่ะ
จ้า
ก็ได้สามตัวหน้าก็ได้สองใบ ก็กระปิงอ่ะ
อ๋อ
กินน้ำมะพร้าวแหมถือแขวสองเล่ม
จ้า
แล้วก็พญานาคพร้อมนะกับมันก็เลยไปจับใส่กันสองเจ็ดแปด
อืม จ้าเป็นเลข
อ๋อเป็นเลข
จ้า
หน้าจ้า
หน้านะครับเนาะ
ตอนนั้นปู่ให้แปดสองเจ็ดแม่นบ่
จ้า
มันบ่มีแปดสองเจ็ดแล้วอ้าวสองเจ็ดแปดนี่ล่ะ
อืมเลขเลขหน้านะครับออก
จ้า
ค่ะ
สองเจ็ดแปดนะครับเลขหน้าเนี่ยนะครับเนาะ
แม่นค่ะ สองเจ็ดนี่เด้ว่าหาเก้าก็ไปซื้อมาเนาะเพราะมันมัก
จ้า
ครับ
เลขทะเบียนรถเนาะหาเก้า
อันนี้สองใบนะจ๊ะเลข
ค่ะได้สองใบก็ได้แปดพัน
อ๋อ
จ้า
ค่ะ
นะครับนี่นะครับ
ก็จะไปกินเงินนั่น
จ้า
ค่ะ แต่อันนั้นแบบว่าสั่งนำเพิ่นเพิ่นก็โอนเงินมาให้เฮาจั่งซี้นะเพราะว่า
จ้า
เพิ่นเอามาส่งเฮาบ่ได้เพิ่นถ่ายรูปส่งให้ซื่อ
จ้า
ครับ
ค่ะ
นะครับก็เป็นแนวทางของ
ค่ะ
นี่ก็เป็น
เกวันนะครับ
ค่ะ
แนวทางนะคะ
ขอบขอบคุณเกวันหลายๆ
จ้าก็ขอบ
จ้าค่ะ
นะครับ
จ้าขอบคุณที่ให้แนวทางค่ะ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งพระสังกัจจายน์นำกันว่า
ครับผม
จ้า
สิมีเลขตัวใดค่ะ
จ้า
เราจะมาติดตามเกวันให้ เอฟ ซี เบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อครับ
ค่ะ มันก็จองไว้แล้วล่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> จ้า ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็คือแนวทางของคุณวันนะคะ ให้ต่องวดแล้วนะคะ อันนี้คืองวดวันที่สิบหกกันยายนสองห้าหกสี่นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็เป็นเพียง แนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมรับฟังช่องดาพารวยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ